เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า สิมาย้านจั่งใด๋ บัดเห็ดหนังไก่คือบ่ย้าน เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดอื่นคือบ่ย้าน เมนูที่แสนง่าย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ซันไลคืออยากเข้าเฟรมนำแท้ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำอะไรรู้ไหมคะ มื้อนี้สิมาผัดเห็ดให้ลูกชาย มีเห็ดฟักถั่ว มีเห็ดดำ มีเห็ดหนังไก่ มีเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งนี่ แต่ว่าลูกชายว่าจั่งใดฮู้บ่พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า เพิ่นบ่กล้ากินเห็ดถั่ว เพิ่นว่า ย้านตายพี่น้อง <laughs> แม่อย่าผัดให้หนูกินเด้อ หนูบ่กิน หนูสิเอาแต่เห็ดหนังไก่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า สิมาย้านจั่งใด๋ บัดเห็ดหนังไก่คือบ่ย้าน เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดอื่นคือบ่ย้าน เห็ดที่แม่เก็บมา สิมาย้านเฮ็ดหยังเห็ดตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเห็นแพทได้เก็บ เพิ่นก็เลยย้านว่ามันกินบ่ได้พี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดที่แม่เก็บประจำ เฮ็ดให้กินเพิ่นบ่ย้าน บัดนี้บ่ให้ฮอดแม่กินเด้ ย้านแม่ตาย <laughs> เพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดให้เพิ่นกิน แต่ว่าเห็ดไอ้ แพทสิเอาซุปจ้ะ ซุปใส่อันปนกันกับเห็ดนี่ล่ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดดำ แล้วก็อันซุปใส่บักเขือ ซุปใส่ปลาทูเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแพทสิเฮ็ดอยู่ เห็ดถั่วน่ะ ตอนนี้กำลังขูดหนัง สิมาผัดใส่กุ้งให้เพิ่น ผัดเห็ดหนังไก่กับเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งเนี่ย เห็ดเผิ้งหวานนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เช็คก่อนว่ามันเน่าหรือบ่ มีดอกเดียวหนึ่ง แต่ว่าตอนที่เก็บมาก็บ่เน่าเด้ล่ะ มันก็ผ่านไป เดี๋ยวพาเบิ่ง เช็คเบิ่ง ในตู้เย็นมีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเก็บมาสดๆนี่อยากเฮ็ดให้เพิ่นกิน โอ้ ได้อยู่ เห็ดเผิ้งหวานใส่ได้อยู่จ้ะ นี่ หอมเด้ เห็ดก็ได้ เห็ดวายแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ตอนนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาล้างเสร็จแล้วก็จะผัดให้เพิ่นกิน มีข้าวบ่ล่ะลูก มาล้างเอาจังซี่เลย โอ้ ใส่เสน่ห์ลูก นี่ล้างเอาแบบนี้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ล้าง เพราะว่าอันหนัง ไอ้ขนไก่มันถืกน้ำมันล้างออกง่ายอยู่จ้ะ ดีกว่าไปยืนขูด ผู้ลางคนเพิ่นเอาอัน เพิ่นปาดนี่หนังมันออกพี่น้อง เพิ่นว่ามันเมือกเนาะ ปาดออกให้บักหลาก่อนจักหน่อย หนังเห็ดเผิ้งนะ แล้วก็เอารังเผิ้งออก แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปาด เสียงเขาเฮ็ดอัน เขาเจาะอันนี้ เจาะปูนเจาะอันนี้ เพราะว่าในซอยเขาเฮ็ดอัน เฮ็ดความร้อน แต่กี้ใช้เป็นแก๊ส บัดนี้เขาสิให้เปลี่ยนเป็นใช้ไฟฟ้า ล้างเอาแบบนี้เลยค่ะ นี่ บ่ มันก็ออกง่ายอยู่ อยากไปหาเก็บเห็ดหนังไก่ไว้อีกอยู่ ก่อนที่มันสิวายเนาะ ก่อนที่มันสิเฒ่าถิ่ม เบิด เห็ดดำเพิ่นก็บ่มักน้องบอล เพิ่นว่ามันเห็ดดำมันขิว เพิ่นว่าน้องบอล ลาวบ่มัก ลาวมักกินแต่เห็ดหนังไก่นี่พี่น้อง เห็ดหนังไก่กับเห็ดนางรมน้องบอล เห็ดที่เพิ่นมักที่สุด กับเห็ดเผิ้งหวาน แต่เห็ดที่มักที่สุดก็คือเห็ดหนังไก่กับเห็ดนางรม ล้างอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บัดทีนี้ก็สิมากุ้งได้อบัด ผัดใส่กุ้งให้เพิ่น กุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นเห็ดกัน หั่นเห็ด หั่นกระเทียม แล้วก็ผัดได้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผัดเห็ดหนังไก่ เห็ดเผิ้งหวานให้ลูกชายนะจ๊ะ กระเทียมพ่อแม่พี่น้อง จะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีน้ำพริกอยู่จ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นกินกับน้ำพริกเอา เสียงหม้อข้าว สามกีบก็พอนะคะ กีบใหญ่ กระเทียมโทนจ้ะ เรียบร้อยค่ะ หั่นเห็ดเลยเด้อพี่น้อง เห็ดเฮาบ่ได้ยากพอเม็ดนี่ ดูเนื้อเขา เนื้อเห็ดหนังไก่ ประมาณนี้เลยจ้ะ หั่น เนื้อขาวจั๊วะเลยเห็นไหมคะ เห็ดหนังไก่ก็เป็นเห็ดที่อร่อย ถ้าเป็นเห็ดที่บ่แซ่บจริง ร้านอาหารที่นี่เขาจะไม่ใช้เด้อจ้ะเด้อ เป็นเห็ดที่ร้านอาหารนิยมใช้มาก เห็ดมันปูคือกัน แล้วก็เห็ดดำคือกันเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานอันแช่น้ำคราวเดียว มันอมน้ำดีคักเด้อพี่น้องเด้อ โอเค หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปผัดกันเลยเนาะพี่น้องจ๋า บ่ได้ยุ่งยาก พอเม็ด ง่าย ง่ายมากค่ะ เมนู มาลงมือกันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผัดเห็ดให้ผู้บ่าวบอล เดี๋ยวเพิ่นนอนตื่นแล้วเพิ่นก็มากิน ผัดไปให้เพิ่นจ้ะ ผัดเห็ดไว้ให้ลูกชาย ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ เพราะว่าเขาลดหุ่น เจียวกระเทียมให้เหลืองเลย เจียวกระเทียมให้หอมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดดำถ้าคนบ่ฮู้จักกิน มันสิมีกลิ่นสาบของเห็ดนิดๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาไปนำไปปรุงอาหารแล้วมันก็แซ่บ ได้ไปแกงใส่หน่อไม้ เอาไปป่นใส่ปลาทู ไปซุปใส่ปลาทูจั่งซี้พี่น้องจ๋า มันบ่ได้มีกลิ่นเห็ดเด้ บ่ได้มีกลิ่นเห็ดแบบว่ามันเครื่องเคียงที่เฮาปรุงไปแล้วมันก็กลบกลิ่นไป แต่ว่าเขาสิมีกลิ่นเฉพาะตัวเขาล่ะ น้องบอลเพิ่นเลยบ่มัก เห็ดหนังไก่ก็มีเด้ ก็มี แต่ว่าก็บ่ มันก็เห็ด กลิ่นเห็ดของแต่ละชนิดมันก็แตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าน้องบอลเพิ่นบ่มักเห็ดดำ เพิ่นเว้าเลย เพิ่นบ่มักเห็ดดำ เพิ่นมักอยู่สองเห็ด ที่มักที่สุดคือเห็ดนางรมกับเห็ดนี่ล่ะ แพทเห็ดนางรมก็รสชาติดีเด้อ แต่แพทบ่มักเพิ่นที่เพิ่นลื่นคัก เพิ่นลื่น ก็แล้วแต่คนมักเนาะ เห็ดแต่ละชนิด แตกต่างกันออกไป มาบัดนี้ เริ่ม กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งมันเป็นอาหารที่สุกง่ายเนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยบัดนี้ เมื่อกี้นี่ตั้งกล้องผิดมุม พ่อแม่พี่น้องแนมบ่ชัด เอาไว้มุมนี้ชัดกว่าเนาะจ้ะเนาะ ซีอิ๊วหวานเด้อจ้ะเด้อ ซีอิ๊วหวาน ชูรสนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว รสดี บ่ น้ำเห็ดออกพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำมันหอยเข้าไปหน่อย เสร็จแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ง่ายๆ แค่นี้แหละพี่น้องจ๋า น้ำมาจากเห็ด บ่ได้มาจากไสดอก น้ำมาจากเห็ด <laughs> อร่อยแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูนี้ อร่อยมาก เมนูที่แสนง่าย ผัด น้ำเห็ดมันออก มันก็เลยเป็นอันจึงเลิง แต่ว่าเวลาตักเฮาก็บ่ต้องเอาน้ำทั้งเบิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ อาหารจานด่วนของลูกชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่แน่ดอก ลาวอาจสิมัก ลาวให้ลาวซดน้ำนี่ ความจริงเขาบ่ได้ให้ล้างน้ำขนาดนั้น แพทก็ล้างคักเติบอยู่ เห็นบ่ เปิดน้ำใส่ลาวคักโพด ผัดเห็ดใส่กุ้งนะจ๊ะ ผัดเห็ดหนังไก่ ผัดเห็ดเผิ้งหวานใส่กุ้งจ้ะ ง่ายๆ อร่อยด้วย อาหารสำหรับลูกชายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ